ลองมาชมขุนแผนของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ดูนะครับว่าขุนแผนองค์นี้ เป็นขุนแผนที่ มีส่วนผสม ของว่านดอกทองนะครับมีส่วนผสมว่านต่างๆ แล้วก็มีว่านดอกทองผสมด้วยมีลักษณะที่ มีสี เหลืองนะครับ สีขาวอมเหลือง ก็จะเป็นลักษณะที่ ค่อนข้างสวยงามทีเดียวสำหรับ พระขุนแผนของ หลวงพ่อกวยองค์นี้ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่า ลักษณะของพระขุนแผนหลวงพ่อกวย ซึ่งองค์นี้เป็นพระขุนแผนที่สร้างในยุคต้นๆนะครับเป็นพระขุนแผนที่ใช้ เนื้อว่าน ผสม เป็นเนื้อว่านเป็นหลัก ก็อยากให้เพื่อนได้ชมกันว่า ลักษณะของขุนแผนในยุคต้นๆของหลวงพ่อกวย ว่ามีลักษณะที่เป็นแบบไหนนะครับ มีความสวยงาม ขนาดไหนที่เรา ต้องมาดูกันนะครับ มาดูถึงความสวยงามกัน หลวงพ่อกวยนะครับ ก็อยากจะไหนๆจะพูดก็คือจะพูดในเรื่องของ พุทธคุณของท่านนะครับพุทธคุณของท่าน ก็อยากจะให้ได้เข้าใจกันก่อน ขุนแผนองค์นี้นะพุทธคุณของท่านเนี่ยขึ้นจากช่องท้องนะครับหมายถึงว่า ท่าน เอาโชคลาภขึ้นมาก่อนนะครับ เอาโชคลาภขึ้นมาก่อนแล้วก็ การทำมาหากินเป็นอันดับถัดมาเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ รวมทั้ง คงกระพันชาตรีและมหาอุดด้วยนะครับองค์นี้ คือมีครบ อยู่หลายประการด้วยกันก็คือหนึ่งในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องของเมตตามหานิยมในเรื่องของมหาเสน่ห์ ในเรื่องของ คงกระพันชาตรีในเรื่องของมหาอุดนะครับ ขุนแผนองค์นี้ เป็นขุนแผนที่ถามว่าครบเครื่องไหมก็เป็นขุนแผนที่ครบเครื่องเลยทีเดียว ก็นำมาฝากเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เห็นว่า พุทธคุณของหลวงพ่อกวยลักษณะของพุทธคุณของหลวงพ่อกวยเป็นลักษณะแบบไหนก็เป็นลักษณะที่เป็นพุทธคุณที่ ใช้ โชคลาภ นำเป็นอันดับแรกเลยอันดับเบื้องต้นเลย นะครับ ถัดมาก็คือการทำมาหากินเป็นอันดับที่สอง อันดับที่สามก็คือ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ นะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็น คงกระพันชาตรีมหาอุดนะครับ เพราะฉะนั้น ขุนแผนองค์นี้เป็นขุนแผนที่ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับเป็นขุนแผนที่สร้างในยุค ก่อน ปี 2500 นะครับเป็นขุนแผนที่สร้างในยุคต้นๆเลยก็ว่าได้ ฉะนั้น ใครที่มีครอบครองนะครับขุนแผนรุ่นนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับก็คือสามารถที่จะ แขวนได้หรือห้อยได้นะครับ ในส่วนของสังเกตไหมว่าของหลวงพ่อกวยเนี่ย มักจะคนไปนี่มักจะมีโชคมีลาภเป็นอันดับแรกเลยแม้แต่ท่านมีชีวิตอยู่ ถ้าคนไหนมีโชคมีลาภหรือมีดวงดี ท่านก็จะเขียนใส่ฝ่ามือและแบให้ดูนะครับตามที่มีการเล่ากันมาว่า เวลาท่านสมัยก่อนนี่ เมื่อท่านมีชีวิตอยู่ใครที่ มีดวงดีถ้าไปหาท่านเนี่ยท่านก็จะเขียนใส่ฝ่ามือแล้วท่านก็จะแบให้ดูนะครับก็เอาเลขที่ท่านแบให้ดูนี่ไปซื้อหวยปรากฏว่าถูก นั่นแหละก็คือ หลวงพ่อกวย จึงใช้ พุทธคุณในเรื่องของโชคลาภเป็นอันดับที่หนึ่ง จึงทำให้ท่านมีชื่อเสียงมีคน ไปกราบไหว้บูชากันไป บูชาไปไหว้กันอยู่เป็นประจำเป็นเนืองนิดเลยโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่เคยขาดนะครับอย่างผมไป มา ก็มีคนโอ้โหเยอะแยะเลยทั้งที่ไม่ใช่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็ยังมีคนหลั่งไหลไป ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่ เข้ามาชมกันนะได้รู้ว่า พระเกจิแต่ละอย่างในการปลุกเสกพระเนี่ยท่านใช้อะไรเป็นตัวนำนะครับผมก็จะพยายาม นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่า ใน หัวข้อหรือในไอเพจนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าเล่าเรื่องพุทธคุณนะครับซึ่งเป็นงานซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัด แต่ประวัตินี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดหรือชี้ตำหนิผมก็อาจจะไม่ค่อยถนัดแต่ในเรื่องของการเล่าพุทธคุณว่าพุทธคุณเด่นทางด้านไหนเป็นยังไงนี่ผมสามารถที่จะ เล่าบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้ฟังได้สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้